สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมจะพามาชมตัวล้อ BBS LM ตัวนี้นะครับผมเป็นสี Silver นะสเปคจะเป็นสเปครถเก๋งนะครับหน้า แปด หลัง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ สามารถใส่ได้กับรถเก๋งและรถกระบะทุกรุ่นนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปชมจะเป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่นะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมครับใกล้ๆเลย เรามาต่อกันที่ตัวล้อ BBS LM ตัวนี้นะครับเป็นสเปคขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นะครับ ออฟ สามสิบห้า นะครับตัวนี้นะครับ สังเกตที่ ออฟเซ็ต จะลึกมากๆนะครับ กับสเปคขอบ สิบแปด กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า เท่ากันนะครับแต่เป็นกว้าง แปด นะ ออฟ จะตื้นกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมตัวกว้าง เก้า ก่อนนะ อ่านี่นะครับเรามาชมกับตัวกว้าง เก้า เป็นสี Silver นะครับหรือว่าสีเงินธรรมดาสีบลอนซ์อ่ะสีบลอนซ์เลยนะครับตัวนี้มีหมุดนะครับ หมุดโครเมียมนะครับแล้วก็กลึงขอบเงามานะครับกับทางโรงงานเลยนะครับสเปคออฟลึก มากๆนะครับออฟลึกเลยนะครับออฟอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สาม นิ้วเลยนะต้องมี สาม นิ้วนะครับ ก้านจะเป็นรหัส เอส แอล นะครับ มีฝากลางสีแดงนะครับ BBS ฝากลางสีแดงนะครับตัวนี้ ห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับใส่กับรถเก๋งทุกรุ่นที่เป็น ห้ารูร้อยสิบสี่ ได้หมดนะครับ สวยมากเลยนะครับ พวก ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี เอ่อ ซี เอช อาร์ อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ Accord Civic ใส่ได้นะครับ ยกเว้นอันติดนะครับใส่ไม่ได้นะครับกระบะใส่ได้เลยนะครับที่แปลงดุมแล้วนะครับใครอยากสายเลโทสาย เมกาก็ลองชุดนี้นะครับผมว่าหล่อ เดี๋ยวเราไปดูล้อใกล้ๆดีกว่านะครับกับตัวล้อกว้างเก้าก่อนนะ โอเคเรามาชมกันที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับกับสีบลอนด์นะครับ ตัวนี้เป็น หมุดเงินนะครับหมุดโครเมียมนะครับหมุดชุบโครเมียมนะครับแล้วก็สีก้านจะเป็นสี บรอนซ์ silver สว่างนะครับเป็นสีเงานะแล้วก็ฝาจะเป็น ฝานูนนะครับมีความหนาต้องมีประมาณ สองถึงสาม มิลเลยนะ มีมิติฝาสวยมากนะครับสามมิตินะครับ ส่วนตัวขอบนะมีความลึกนะครับผมจะไม่ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรวะผมขอใช้นิ้วผมเนี่ยแหละ จากที่วัดตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วมือต้องได้นะครับเพราะผมเคยวัดก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยลึกอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะครับ สเต็ปมีสองชั้นนะครับชั้นนอกคือชั้นที่ ค่อนข้างหนานะครับชั้นด้านในจะอยู่ประมาณกึ่งๆมีความองศาตรงเนี้ย องศาตรงนี้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศามันเอียงลงนะครับนี่นะครับลองดู ตัวก้านนะครับมีความยก มีความยกนิดๆแต่ไม่ยกมากนะครับ ยกนิดๆนะครับ ใครที่ใส่เบรกก็มีตอนนี้มีบ่าด้านหลังให้แบบเล่นระยะเบรกนิดนึงนะครับผมว่าใส่เบรกได้สบาย สวยมากๆนะครับ ล้อจะเป็นงาน Apex นะครับ ล้อยะล้อชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวพาไปชมตัวกว้างแปดนะครับออฟสามสิบห้า เรามาชมกันต่อที่ตัวกว้างแปด ออฟสามสิบห้านะครับสังเกตได้เลยว่า ก้านมันจะยกกว่านะครับแล้วก็ออฟเซ็ตมันจะตื้นกว่านะครับ แต่ทั้งสี ก้าน หมุด ฝากลาง เหมือนกันทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวกว้างแปดนะครับว่า นี่เห็นไหม มันจะตื้นกว่ามันอาจจะอยู่ประมาณ สามนิ้วหรือประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับกับตัวกว้างแปดนะ ก้านมันจะยกกว่านิดนึงนะครับมันจะยกกว่านิดนึงนะครับ สีเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มิติตัวกว้างแปดจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าไม่อยากล้นใส่สเปคนี้ก็หุบเลยนะครับกว้างแปดออฟสามสิบห้านี่คือหุบเลยนะ แต่ถ้าอยากได้มิติหน้าหลังที่มันแบบ balance กันหน่อยก็หน้าแปดหลังเก้าไปเลยครับจบจบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ กับล้อ BBS LM สี Silver งาน Apex ขอบสิบแปดกว้างแปดหลังเก้า ออฟสามสิบห้าหน้าหลังนะครับ โอเคประมาณนี้สนใจสอบถามได้เลยนะครับผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.